อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอน อ่าไอ้นี่นะ การตั้งค่า APN แบบถูกต้องนะ แบบสมบูรณ์เลยนะ ถูกต้องเลยนะ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนกัน ของ True นะครับ เท่านั้นนะ True Move เท่านั้น SIM True Move เท่านั้น อ่ะก็เข้าไปที่ตั้งค่าได้เลยนะ อ่ะก็ตั้งค่าข้อมูลมือถือ เพิ่มเติม แล้วก็ไปที่แบบเครือข่ายมือถือของเพื่อนๆเลยนะ อ่ะแล้วก็มันจะมีชื่อจุดเข้าใช้งานแต่ละซิมนะ ก็ True Move ของผมซิมสองนะ ก็เข้าไปชื่อจุด อ่ะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะแบบนี้เลยนะ อ่า นี่คือแบบถูกต้องนั่นเลยนะ ตัวนี้นะ เห็นไหมเห็นกันไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ได้ อ่ะก็อันนี้นะ ประมาณนี้ อ่ะก็ ถ้าสมมติติ๊กมาตรงนี้นะ อ่า แบบที่ผมตั้งค่าไว้แบบถูกต้องแล้วนะ มันก็จะเล่นเน็ตได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่นะ เห็นไหมเล่นได้เลย ไวด้วย ไวมากเลยนะ ฟึบฟึบฟึบเลย อ่ะ แล้วพอสมมติเอาที่เขาตั้งมาในตัวเครื่องนะ ก็ไปดูเล่นได้ไหม มันก็เล่นไม่ได้นะ หมุนหมุนอ่ะ อ่า มันไม่มีตังค์ ไม่มีเน็ต ไม่มีอะไรเลย ซิมว่างเปล่า ก็เล่นไม่ได้ อ่า ก็จะมาสอนตั้งวิธีแบบถูกต้องกันนะ อ่า ก็อันดับแรกเพื่อนกดรูปบวกมาก่อนเลย เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะสอน กดรูปบวกเสร็จแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้นะ อ่ะ แล้วให้เพื่อนๆใส่ตามนี้เลยนะ ชื่อก็ใส่เป็น True พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด พอได้แบบนี้แล้วก็ตกลงไป อ่า แล้วพอ APN เพื่อนๆก็ใส่เป็นอินเทอร์เน็ต แบบนี้เลยนะ อินเทอร์เน็ต แล้วก็ตกลงไป proxy เพื่อนๆก็ใส่เป็น สิบจุดสี่จุดสี่จุดสี่ แล้วก็ตกลง อันนี้ก็ แปดศูนย์แปดศูนย์ port นะ อ่า แล้วก็ชื่อผู้ใช้ก็เป็น True นะ อันนี้ตัวเล็กนะ ตัวพิมพ์เล็ก อ่า ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด รหัสผ่านก็ใส่เป็น True Move True Move เหมือนนั้นผู้ใช้เลยนะ อ่า แล้วก็ server ก็เปลี่ยนเป็น no นะ อ่า no no นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ mmsc นี่ก็ใส่เป็นนี่เลยนะ ลิงก์นี้เลยนะ อ่ะ แล้วก็ตกลงไปนะ proxy นี่ก็ใส่เป็นตัวนี้เลยนะ สิบจุดสี่จุดเจ็ดจุดสามเก้า นะ อ่า แล้ว port ก็ใส่เป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ อ่า แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะ อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะแล้วเลื่อนมานี้เลยนะ นี่นี่ประเภท เอ พี เอ็น แค่เพื่อนๆใส่เป็น เอ พี เอ็น แล้วก็เนี่ยภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย อ่ะ ก็ใส่ไปแล้วก็ตกลงนะ ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วเพื่อนๆกด มุมมุมบนน่ะปุ๊บบันทึกไปนะ พอบันทึกเสร็จมันก็จะได้แบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆเอามาติ๊กที่จุดนี้ จุดที่เราสร้างเมื่อกี้นะ ติ๊กก่อน พอติ๊กจุดนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปดูว่าเล่นเน็ตได้ไหม
Test Test one two
น่ะเห็นไหมไม่ได้เล่นได้นะ ปกติก็เร็วนะ ก็นี่ช่องผมนะ ก็เพื่อนๆก็ติดตามกันได้เลยนะ กดติดตามได้เลย สมมติว่าใครยังไม่เข้าใจการติดตามช่องผมนะ อ่า นี่เลยกดมาแล้วก็ลิงก์ด้านล่างนี้นะ กดไปได้เลย มันก็จะขึ้นที่ช่องผมเลย หรือมีวิธีหนึ่งนะ รอคลิปจบ คลิปวิดีโอจบนะ เพื่อนๆนะ ถ้าคลิปวิดีโอจบแล้วใช่ไหม อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม วิดีโอจบจะขึ้นแบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆกดรูปตรงนี้ได้เลยนะ รูปเนี่ย แจกไฟล์ เอช ที ที พี Register เนี่ย อ่ะ ก็กดไปได้เลย มันก็จะเด้งไปแบบนี้นะ เพื่อนๆก็กดติดตามกันได้เลยนะ ง่ายมากเลย กดติดตามได้ตรงรูปเลยนะ โอเคนะ คลิปนี้ก็จะมาแจกกัน สอนการตั้งค่าแบบถูกต้อง และถูกกฎหมาย ไม่โดนตำรวจจับ หรือว่าเครื่องคุณไม่ถูกล็อกอะไรเลยนะ ก็ทำตามแบบกฎระเบียบทุกอย่างเลย แบบถูกกฎหมายกันเลยนะ ไม่ผิดกฎหมาย ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนกันนะ ความเร็วก็จะประมาณนี้นะ ดู YouTube ดูอะไรก็ลื่นหมดเลยนะ ความเร็วก็ดีพอสมควรนะครับ อืม ก็เอามาให้เล่นกันนะ ก็ถ้าใครกด Subscribe ผมถึง สองร้อย เมื่อไหร่นะ กิจกรรมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะ เพื่อนๆก็ไปกดเล่นกันดูนะ อืม กดเข้าไปดูไปฟังนะว่าเออเขาพูดอะไรบ้าง กิจกรรมนะ ก็ราวๆนี้นะ ปิงก็น้อยนะ ประมาณนี้ ไม่แน่ใจนะว่าเล่น อาร์ วี ได้หรือเปล่านะ บางทีมันแบบ เอ พี เอ็น นี่มันไม่น่าเล่นได้นะ แบบน่าจะมาให้เราดู YouTube มากกว่า ดู YouTube ฟังเพลงออนไลน์ หรือว่าเล่นเฟซอะไรนี่ก็ไม่รู้นะว่าเล่นได้ไหมนะ ก็ไม่น่าจะเล่นได้นะ อืม เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือน Wi-Fi ของเขาแบบเอาไว้ให้เราดูแบบ YouTube อะไรแบบนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะ แต่ที่ผมลองมาแล้วก็น่าจะเล่น อาร์ โอ วี ไม่ได้นะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะ แล้วก็ราวๆนี้นะเพื่อนๆนะความเร็ว กดติดตามมาที่ช่องผมนะ แล้วก็ อย่างนั้นแหละอะไรนะกิจกรรมอ่ะก็เดี๋ยวจะมาแจกกันนะ APN ถาวร ที่ว่า ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวที่ผมแจกคลิปนี้ไม่ใช่ตัวนั้นนะที่ผมจะแจกนะเซอร์ไพรส์นะ ก็กด subscribe กันถึงสองร้อยปุ๊บผมก็จะแจกเลย ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ วี พี เอ็น นะ เชื่อมต่อติดง่ายอ่าเดี๋ยวก็จะไปดูกันเลยนะเชื่อมต่อติดง่ายไหม ประมาณนี้นะ ผมก็มีเยอะเลยนะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เห็นว่า วี พี เอ็น เต็มเลย อ่าเพื่อนๆก็ลอง มาศึกษากันได้นะติดตามคลิปไว้แล้วก็ ผมจะลงคลิปอัปเดตทุกวัน ก็แบบประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ เอช ที พี Injector นะผมสร้างไว้ก็มาโหลดกันได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที วี BK Channel นะช่องผมนะ ก็กดเริ่มมันก็ติดเลยแหละประมาณนั้นนะ อืมก็ ลองมา ติดตามกันไว้อืมก็ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ มันก็ดูความเร็วมันเร็วไหม ก็สำหรับใครที่แบบ ต่อ APN ไม่ติดนะก็ ปิดเครื่องบินไว้สิบวินาทีแล้วก็เปิดใหม่นะเปิดโหมดเครื่องบินนะสิบวินาที แล้วให้เพื่อนๆเปิดใหม่เล่นใหม่ ประมาณนั้นนะ อืมอืม นี่ก็ประมาณนี้ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ อ่า ปกติแล้วมันเร็วดีอีกนะมันนู่นน่ะห้าสิบนู่นน่ะแต่แบบสัญญาณไม่ค่อยดีไง ผมใส่ไว้ซิมสองนะ อืมซิมสองเป็นแบบ สามจี สองจี แต่นี้ปิดมันก็เลยขึ้น สี่จี ได้ อืมเข้าใจกันนะฮะ มันก็ประมาณนี้แหละเร็วเร็วอยู่ ก็ลองไปโหลดเล่นกันได้ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อ่า หรือว่าใครสนใจแบบแอปเล่นเน็ตฟรีก็ เข้ามาได้ที่ช่องผมเลยนะมีแอปเยอะแยะมากมายเล่นเน็ตฟรีนะก็เข้ามาดู อ่าก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ